ผมวิชิต DIY นะครับ วันนี้ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามานะครับเขียนลายวงจรของพัดลม 4 สายนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทั้งพัดลมนะครับ การต่อวงจร ในแนว ในแบบฉบับที่มันแบบง่าย ๆนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของ วงจรของพัดลมนะครับในกรณีที่เราทำขาดหรือเกิดการช็อตไหม้หรือว่า ในการเช็คในการที่เราจะต้องการเช็ควงจรในกรณีใดก็แล้วแต่นะครับ ก็มันก็มีวิธีการตรวจเช็คหลายๆขั้นตอน แต่เราก็ต้องนะครับเรียนรู้ ไปในแต่ละขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะทำตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ผมก็ไม่ใช่อาจารย์ ผมก็ไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้นะครับ บางทีในสิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่ถูกต้องเป๊ะๆตามหลักนักวิชาการหรือตามช่างหรือว่าตามอาจารย์ที่เขามีความรู้สูงเสมอไปนะครับ แต่ผมก็อยากจะมาแบ่งปัน เท่าที่ผมรู้นะครับ เท่าที่ผมรู้ เท่าที่ผมมีประสบการณ์ผ่านมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งๆที่ว่าผมก็ไม่เคยที่จะทำในแนวนี้ให้ดูเลยสักครั้งเดียวนะครับ ผมก็อยากจะ นำมาเสนอสักครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไป เดี๋ยวก็นะครับ ผมก็จะพามาเขียนนะครับ ชุดลายวงจรในแบบ ที่ผมเข้าใจนะครับ ในตัวชุดของพัดลมเครื่องนี้นะครับ ในที่อยู่ใน สำหรับพัดลม 12 นิ้วเครื่องนี้นะครับ ส่วนมากแล้วมาตรฐานของ นะครับของพัดลมทั่วไปนะครับที่เรา ซื้อมาตาม ท้องตลาดทั่วไปโดยที่ยัง ไม่ได้ผ่านการพันใหม่จากช่างนะครับ รูปแบบการต่อ นะครับ ก็ จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของพวกมิตซูนะครับ หรือว่า เป็นของโตชิบ้า หรือว่าพัดลมจีนในแนวลักษณะไหนก็แล้วแต่ก็จะเป็นในแนวลักษณะเดียวกันนะ ก็อาจจะมีความแตกต่างกัน บ้างนิดหน่อยนะครับ บ้างนิดหน่อย นะครับ ก็ในตรงนั้นเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ ถ้าเราเข้าใจในรูปแบบตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ในเรื่องของงานซ่อมนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเขียนให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขดลวดนะครับ 1 2 3 4 5 6
ตัวเล็กไปไหมครับ น่าจะพอมองเห็นกันอยู่นะครับ นะครับโอเคผมจะขยายให้ชัดๆนะครับโอเค
อันนี้เป็นจุดรอยต่อกันระหว่างต้น run ปลาย run นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดที่แบบชัดเจนนะครับ ว่าเป็น ต้น run ปลาย run นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุด thermofuse ต่อเข้ามานะครับ จุดตัว thermofuse ต่อเข้ามานะครับ ก็จะเอาแบบเป็นง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ capacitor นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นชุดเส้นสายไฟที่ต่อเข้ามา หาสวิตช์นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นชุดลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด neutral นะครับ นะฮะก็จะได้ สัญลักษณ์ตาม รูปแบบการต่อสายเข้ามานะครับ ตรงชุด thermofuse ในแนวลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่เคยได้ ดู หรือว่าเคยนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวงจรนะครับ เวลาตอนดูก็จะ ดูงงๆนิดนึงนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ capacitor นะครับ capacitor นะครับ หรือว่า C นะครับที่เรา ชอบเรียกกันนะครับ หรืออีกแนวหนึ่งที่ช่างก็พูดกันง่าย ๆ ก็คือเป็น cap นะครับ cap ไฟนะครับ หรือคอนเดนเซอร์หรือว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวชุด thermofuse นะครับ อันนี้จะเป็น thermofuse นะครับ สัญลักษณ์ของ thermofuse นะครับเป็นในแนวลักษณะนี้นะหงายขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น thermofuse นะครับ หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าฟิวส์นะครับ ผมจะใส่สัญลักษณ์ตัว F ไว้นะครับเห็นกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น line neutral นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเส้นของ สตาร์ทนะครับผมจะไม่เขียนว่าต้น run ปลาย run นะครับเพราะว่า ถ้าเขียนในแนวลักษณะนี้เวลาผมชี้อะไรให้ดูมันจะทำให้งงแล้วก็สับสนนะครับก็เอาเพื่อเข้าใจว่านี่คือ เส้นสตาร์ทนะครับเพื่อการบอกกล่าวเวลาตรวจเช็คว่าเราจะเช็คยังไงว่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ นั่นก็เป็นเส้นสตาร์ทนะครับ อยู่ใกล้กับสตาร์ทก็จะเป็นที่อยู่คู่จับคู่กันสตาร์ทนั่นก็คือ choke 2นะครับ แล้วก็ choke 2ก็เป็น choke 1นะครับ choke 1แล้วก็มาเป็น ต้น run นะครับ ไม่ใช่ต้น run เป็น run นะครับโอเคเดี๋ยวผมพูดต้นพูดปลายเดี๋ยวจะทำให้ เกิดความสับสนนะครับในตรงนี้ก็เอาให้ได้ง่ายๆว่าวงจรตัวนี้มันจับคู่กันนะครับ สตาร์ทกับ choke 2นะครับ สตาร์ทกับ choke 2มาจับคู่กัน ก็จะเป็น speed 1นะครับ choke 2มาจับคู่กันกับ choke 1ก็จะเป็น speed 2นะครับ แล้วทีนี้ choke 1กับ run มาจับคู่กัน นะครับ ก็จะเป็น speed 3นะครับต่อ เข้าในแนวสวิตช์นะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์ในแนวนี้นะครับ ในชุดพัดลมของแต่ละเส้นนะครับมันก็จะมีค่าความต้านทานที่ แตกต่างกันนะครับในการวัดหา ที่อย่างเช่นที่เป็นตัว นะครับ ต้นรันนะครับเป็นต้นรันที่ต่อเข้ามากับตัวชุดสาย neutral นะครับที่ต่อเข้าไปหาฟิวส์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของต้นรันตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็พูดเพื่อความเข้าใจง่ายๆในตรงนี้นะครับก็น่าจะเข้าใจในตรงนี้นะครับ ก็ทีนี้ผมมาพูดถึงว่าสมมุติว่านะครับ เราต้องการตรวจเช็คหานะครับพวกชุดขดลวดที่มันขาดภายในนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่อาจจะเกิดการนะครับ ลัดวงจรเกิดขึ้นก็เลยทำให้เกิดการช็อตไหม้ภายในวงจรนะครับ และทีนี้เราก็ต้องการเพื่อที่จะนะครับ ตรวจสอบว่า เส้นสายไฟหรือว่าตัวชุดพัดลมของเรานั้น นะครับมีความปกติยังไงเราก็สามารถที่จะวัดค่าความต้านทานนะครับ ค่าความต้านทานได้แต่ละเส้นไว้เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลในการตรวจเช็คนะครับในการตรวจเช็คตรวจสอบประมาณนี้นะครับ กรณีที่เราต้องการทราบค่าความต้านทานของ เส้น รันนะครับ เส้นรันที่ควบคู่กับตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ เราก็สามารถใช้นะครับใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์ในการตรวจสอบนะครับในตรงจุดของ สวิตช์ได้เลยนะครับ หรือเส้นไฟอันนี้จุดนี้จะเป็นเส้น จุดสาย common นะครับ คือ3เส้น speed 1 speed 2 speed 3นี่คือจะเป็น common ทั้งหมดเลยนะครับ บางคนก็อาจจะมีบางคนคิดว่าเอ๊ะ อ้าวทำไมช่างมาเขียนว่าอันนี้เป็น neutral นะครับต้องมีนะครับคุณอาจจะมีคิดอยู่ในใจว่าเออ ช่างบอกถูกหรือเปล่านะครับว่าทำไมถึงมาเขียนว่าเส้นนี้เป็น เส้น neutral เส้นนี้ ทำไมมาเขียนว่าเป็นเส้นลายนะครับทั้งที่ว่า เป็นตรงนี้มันน่าจะเป็นเส้นไฟนะเพราะว่ามันต่อเข้ากับตัว thermofuse ใช่ไหมครับผมว่ามันก็ต้องมีคน คิดในแนวลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ก็สาเหตุที่ผมเขียนว่าจุดนี้เป็นลายจุดนี้เป็น neutral เพราะว่าผมเขียนตามบอร์ดนะครับเขียนตามบอร์ดวงจรนะครับ คือบอร์ดสวิตช์วงจรเขาจะเขียนตอนที่เชื่อมต่อเข้ามานะครับเข้ามาตรงจุดที่เป็นสะพานไฟของสวิตช์นะครับที่เป็นสะพานไฟของสวิตช์นะครับ มันจะมีกำกับเขียนไว้ว่าลายนะครับ speed line แล้วก็1 2 3ตามลำดับมาเลยนะครับ และพอทีนี้พอตรงนี้ตรงจุดนี้เป็นลายนะครับจุดนี้ก็ต้องเป็น neutral ใช่ไหมครับ ด้วยเหตุผลยังไงผมก็ไม่รู้นะครับก็ ไปศึกษาเอานะครับไปศึกษาเอาไปอะไรเอาครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปพูดอะไรเยอะเดี๋ยวมันก็จะเป็นการ ทำให้งงไปมากกว่านี้อะไรประมาณนี้เพราะว่าผมก็จะกลายเป็นนักวิชาการนะทุกวันนี้ก็เริ่มจะเป็นอาจารย์นะบอก <laughs> แค่สอนมาสอนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้าง ก็เริ่มจะกลายเป็นอาจารย์ในแนวลักษณะนี้นะครับ ในการเก็บข้อมูลก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เก็บข้อมูลนะครับ ถ้าเราต้องการทราบว่านะครับ ค่าความต้านทานของ ต้นรันนะครับอันนี้เป็นการเก็บข้อมูลเพื่อ การเก็บข้อมูลไว้สำหรับเพื่อทำการ นะครับตรวจเช็คตรวจสอบพัดลมของเราในกรณีที่แบบว่ามีปัญหาเราซื้อมาใหม่ นะครับเรามีเครื่องมืออะไรพร้อมแล้วเราก็ทำการ วัดต้นโอห์ม วัดค่าความต้านทานไว้นะครับอย่างเช่นว่าเราต้องการ ทราบว่านะครับ ขวดรันนะครับมีค่าความต้านทานเท่าไหร่ตอนที่เราซื้อใหม่ๆนะครับเราก็ เอามิเตอร์ตั้งไปที่ ย่านโอห์มนะครับย่านโอห์มไปที่ประมาณสักคูณ10ก็ได้นะครับ คูณ10นะครับ คูณ10โอห์มนะครับ คูณ10โอห์มนะครับไม่ใช่ 10K นะครับประมาณสัก10โอห์มนะครับ แล้วก็ ทำการวัดนะครับแล้วก็จด ค่าความต้านทานไว้ระหว่าง ต้นรันนะครับระหว่างตรงชุดที่เป็นตัวชุดต้นรันตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะได้ค่าความต้านทานของต้น run มานะครับของเส้น run มาเราจะพูดว่าต้น run ดีกว่ามันชอบติดปากว่าเป็นต้น run นะครับเราจะได้ค่าความต้านทานของเส้น run มานะครับ ที่บวกพร้อมไปกับตัวชุด thermofuse นะครับ แต่ถ้าหากว่าพัดลมบางตัวที่มันไม่มี ตัวชุด thermofuse นะครับมันก็ จะมีค่าความต้านทานเปลี่ยนแปลงไปอีก รูปแบบหนึ่งนะครับหรือไม่ เราไม่ได้ต่อตรงชุดเส้นสายไฟนะครับเส้นสายไฟหรือว่า นะครับ ตัวชุดที่นำกระแสไฟเข้าไปนะครับค่าความต้านทานในการตรวจเช็คของเราก็จะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าเรา ตรวจเช็คในรูปแบบไหนนะครับ อยู่ที่ว่าเราตรวจเช็คในรูปแบบไหนนะครับเราตรวจเช็คในรูปแบบนี้ที่ว่าการต่อครบสมบูรณ์แบบนี้นะครับเราก็จะได้ค่าความต้านทาน ตามตัวชุด ที่เราต่อโหลดเข้าไปในตรงนี้นะครับ ก็พอทีนี้นะครับพอถ้าเราต้องการนะครับอยากจะรู้ว่า ค่าความต้านทานของ โช้คหนึ่งนะครับ เราก็มาวัดตรงที่ชุดตัวของ speed 2และ speed 3นะครับ เราก็จะได้ค่าความต้านทานของ โช้คหนึ่งเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ และทีนี้ เราต้องการ วัดค่าความต้านทานของ โช้ค2นะครับ ตัวโช้ค2นะครับ ไว้เป็นข้อมูลเราก็วัดจากตรงจุดที่เป็นชุด speed 1นะครับชุด speed 1กับ speed 2นะครับ speed 1 speed 2คู่กันนะครับ เราก็จะได้ค่าความต้านทาน ของโช้ค2ไว้เป็นข้อมูลนะครับ แล้วทีนี้นะครับ อาจจะมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้ว ขวดสตาร์ทนะครับแล้วเราจะเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ยังไงนะครับในตรงนี้ นะครับ ก็อาจจะ มีคนถามมาเช่นเดียวกันนะครับว่าเราจะเก็บ ตรงชุดต้นสตาร์ทไว้เป็นข้อมูลได้อย่างไรนะครับ ในข้อมูลในตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมก็ได้นำเสนอวิธีทางลัดไปแล้วนะครับวิธีทางลัดไปแล้วนะครับ เพราะว่า ต้นสตาร์ทนี้คือมันค่อนข้างที่จะหาจุดที่เรา จะหาจุดที่เราแบบ หาเก็บข้อมูลไว้ได้ยากนะครับนอกจากว่าเราจะ ถอดตรง ชุดพวกนี้ออกมาทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ทำการ ไล่เรียงสายไฟออกมาทีละเส้นแล้วก็ทำการวัดดูนะครับมันถึงจะ วัดดูได้นะครับเพราะว่ามันไม่มี จุดที่เราจะวัดได้เลยนะครับหรือว่าใครมีจุดที่วัดได้ก็ช่วยนำเสนอผมหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยที่จะ นำมาวัดในตรงจุดนี้นะครับในตรงจุดสตาร์ทจุดนี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะ วัดได้นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยวัดถ้าเราจะวัดตรงจุดสตาร์ทเราอาจเพราะว่า มันจะมีตรงเส้นหนึ่งนะครับก็เขียนลายวงจรมาดูนะครับ ผมฟังวันนี้รับรองครับมีคนงงแน่นอนครับวันนี้มีงงครับมีงงนะครับ อันนี้ ต้นนะครับ ต้น run นะครับ แล้วก็ สตาร์ทนะครับปลายนะครับ ปลายสตาร์ทนะอันนี้คือจะเป็น จุดที่ไว้สำหรับต่อกับตัวชุด capacitor นะครับ capa นะ C นะครับ หรือ capa นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมก็จะเขียนวงจรมาให้ดูกันนะครับในการต่อในแต่ละจุดนะครับผมก็เขียนมาหลายวงจรแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ไม่เคยมีใครถามเข้ามาก็คงจะเข้าใจกันหมดแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นความบันเทิงกันแล้วกันนะ อันนี้จะเป็น ที่ต่อเข้ามากับตัวต้น run นะครับ ที่เป็นชุดๆไปนะครับไม่ใช่ต่อกับตัวต้น run นะอันนี้จะเป็นแยกต่อเข้ากับ capacitor ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำดับการต่อเข้ากับตัวชุดคอยพัดลมนะครับเป็นสูตรการต่อมาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นสตาร์ทนะครับ ก็จะเป็น choke 2นะครับก็จะเป็น choke 1นะครับ แต่ฝั่งนี้ส่วนตรงปลายก็จะเป็น choke 2นะครับ เป็น choke 1แล้วก็เป็น run นะครับก็จะเป็นปลาย run ในตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อเข้าหากันนะ จุดนี้ก็จะทำการมาเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับผมทำสัญลักษณ์นี้ก็ เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่ใช่สัญลักษณ์ไดโอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมทำแบบเหมือนกับว่าเป็นการเชื่อมต่อกัน ถ้าจะเอาง่ายๆก็เป็นบวกบวกกัน บวกกันก็หมายว่าเกิดการเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วพอเกิดการเชื่อมต่อกัน แล้วก็จะแปลง กลายเป็นค่าความต้านทานในแต่ละอย่างก็จะเป็น นะครับก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น speed 1นะครับ อันนี้ก็จะเป็น speed 2นะครับ อันนี้ก็จะเป็น speed 3นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่อยากจะ รู้ค่าความต้านทาน นะครับ ค่าความต้านทานของ ตัวชุด ต้น run ไอชุดของ ต้นสตาร์ทและปลายสตาร์ทนะครับมีค่าความต้านทานเท่าไหร่โดยที่เราไม่ต้อง ถอด ออกมาหรือว่าแกะรื้อออกมาเพื่อที่จะวัดสายเส้นขดลวดข้างในนะครับ ผมก็ว่าสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเราจะ วัดตั้งแต่ นะครับ ตัวต้นสายที่ต่อเข้ากับ capacitor นะครับเนี่ย ตัวต้นสายที่ก็ต่อ capacitor สมมุติว่านะครับ ส่วนมากแล้วเป็นพัดลมอันนี้ที่คือผมรู้แล้วว่าเส้นสีนี้นี่คือ ต้นรันนะครับต้นรัน ส่วนเส้นสีดำนี่คือ ปลายสตาร์ทนะครับ เราก็ ตัดตรงชุด capacitor ออกนะครับตัดเส้นออกตัดเส้นออกขาใดขาหนึ่งนะขานี้มันยังต่อกันอยู่ก็ได้นะครับ และขานี้มันยังต่อกันอยู่ก็ได้หรือว่าจะตัดออกหมดเลยก็ได้เพื่อความไม่สับสนนะครับ เราก็ใช้มิเตอร์ จับวัดตรงที่จุดนี้นะครับ แล้วเราก็ ใช้มิเตอร์อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่ง เราไปจับตรงที่ ชุดของ นะครับ ชุดของ speed หนึ่งนะครับ ชุดของ speed หนึ่งตัวไหนแล้วคือ speed หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้เป็น speed หนึ่งนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น speed หนึ่งนะครับสมมติว่าตรงเนี้ยไอตัวเส้นสีเหลืองนี่เป็น speed หนึ่งนะครับคือไม่พูดเจาะจงนะครับเพราะว่า เส้นสายไฟของแต่ละเส้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จับวัดตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้กับตรงจุดชุด speed หนึ่งตรงจุดนี้นะครับเราก็จะได้ข้อมูลว่า นะครับนี่คือ speed หนึ่ง นี่คือค่าความต้านทานของ ตัวสตาร์ทนะครับตัวสตาร์ทเดี๋ยวสักครู่นะครับมีคนเอาพัดลมมาให้ซ่อมนะครับ โอเคครับพอดีเขาเอา พัดลมมาให้ดูให้นะครับเดี๋ยวเป็นยี่ห้อนะครับ เป็นยี่ห้อมิตซูเนี่ยเป็นยี่ห้อมิตซูนะฮะขนาดประมาณ16นิ้วนะครับ มิตซูบิชินะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวคงจะได้ทำคลิปให้ลงน่าจะเป็นอาจจะได้ลง นะครับอาจจะลงไปก่อนที่จะลงคลิปนี้นะครับ นะฮะ ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับที่เรานะครับศึกษาในด้านทฤษฎีก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้ในภาคปฏิบัตินะครับเพราะว่า ทั้งภาคปฏิบัติแล้วก็ภาคทฤษฎีนั้นมันต้อง ใช้ควบคู่กันไปนะครับมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ สมมุติว่าเรานะครับมันเป็นเรื่องดียังไงนะครับ ผมพูดเจาะลึกไปผมคิดว่าน่าจะมีความงงเป็นอย่างมากเลยนะครับ คนที่เขา รู้ในทางด้านทฤษฎีนะครับ ก็ ถ้าเขารู้ในทางด้านทฤษฎีเนี่ย ถ้าในกรณีเกิดการขาดหรือเกิดการช็อตไหม้ขาดไปจากเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ถ้ารู้ในทางด้านภาคทฤษฎีในแนวลักษณะนี้นะในวงจรที่ผมเขียนให้ดูในแนวลักษณะนี้นะครับ ก็เขาสามารถที่จะทำการต่อนะครับ ต่อเส้นขดลวดพัดลมนะครับ กลับคืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้มิเตอร์ในการวัดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ในแนวกรณีที่แบบว่าถ้าตัวชุดของพัดลมนี้มันยังเสียอยู่นะครับ โอเคนะครับอย่าเพิ่งเจาะลึกมาในตรงนั้นนะครับ ว่าจะมีการมองในรูปแบบลักษณะไหนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คนที่เข้ามาใหม่นั้นเกิดความมึนงงนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเขียนวงจรที่ผมได้นำเสนอลงไปนี้ก็ ใช้เวลาไปก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ ผมจะพามานะครับ พามาถอดนะครับ พามาถอดตรงชุด พัดลมตัวนี้ออกและแกะออกมาทีละเส้นทีละเส้นนะครับ แล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ พามาใช้มิเตอร์ในการวัดแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ วัดแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ว่า มีเทคนิควิธีการในการนะครับ วัดแล้วก็ ประกอบเข้าไปยังไงนะครับ แล้วก็ผมก็จะต่อตามลายวงจรสากลตัวนี้นะครับ จะพาต่อลายวงจรสากลเบื้องต้นในแนวลักษณะนี้นะครับสำหรับพัดลม ในแนวลักษณะนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าใจใน วงจรพื้นฐานในแนวลักษณะนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ มาเข้าใจ ในการต่อวงจรเบื้องต้นในแนวลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วก็ชำนาญแล้วนะครับ เราก็สามารถต่อได้โดยที่ ไม่ต้องใช้มิเตอร์ก็ได้นะครับ มีเพื่อนช่างของผมท่านหนึ่งนะครับ เขาต่อวงจรโดยที่พัดลมขาดมาเนี่ยเขาต่อโดยที่เขาไม่ต้องใช้มิเตอร์เลยนะครับ เขาใช้ความชำนาญการ ที่เขามีพื้นฐาน ในตรง ลายวงจรในแนวลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเขาก็ นำมาต่อในตรงนี้ได้ว่า สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเส้นที่มันขาดไปคือมันขาดไปจากคู่ไหน มันมาทางด้านไหนฝั่งไหน เขาก็สามารถหยิบจับมาต่อได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มิเตอร์เลย ผู้เก่งมากเลยนะครับ สุดยอดนะครับ เพื่อนช่างผมนะครับ โดยไม่ต้องใช้มิเตอร์นะครับ เพราะว่าพัดลมมันก็เป็นเรื่องซ่อมง่ายๆนะครับ เป็นงานที่ซ่อมง่ายๆ แล้วก็คนก็ทำคลิปกันเยอะนะครับ แล้วทีนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องเมื่อเราซ่อมเป็นนะครับ เราก็ต้องเขียนลายวงจรเป็นนะครับ ในแบบฉบับที่เราเข้าใจนะครับ ในแบบฉบับไม่ต้องเขียนมันอย่างผมก็ได้นะครับ ไม่ต้องเขียนมันอย่างผมก็ได้นะครับ บางทีผมก็เขียนมาก็พยายามจะนำเสนอให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดและรวดเร็ว อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอเกริ่นๆไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาถอดแล้วก็ มาประกอบใหม่นะครับ ว่าประกอบยังไงนะครับ ประกอบชุดเส้นขดลวดเข้า run start speed 1 2 3ทำยังไงนะครับ แล้วก็หาค่าความต้านทานในแนวลักษณะนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับก็ขอเป็นคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ ในการนำเสนอนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ งงไม่เข้าใจยังไงก็แชทมาด่ามาสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับผม